โอกาสสวัสดีครับผมพบกับกิ๊พเมธานะฮะ วันนี้ผมว่า จะมาคุยเรื่อง ก่อนเล่นเกมนี่ก็ ให้นะฮะให้ตั้งค่าก่อนเพราะถ้าไม่ตั้งค่าแล้วเนี่ย จะทำให้เกมแหลกได้นะครับ ไม่แหลกหรอกครับแต่ว่าถ้าอัดคลิปนี่แหลกเลยนะผมเป็นตอนนี้นะ อย่าง Facebook อะไรนี่แหลกนะฮะ มานี่ก็ได้ครับปึ๊บ แล้วกดเข้าไป Google Chrome นะ นี่ฮะ กดเข้าไป3ขีดนะไป3ขีดข้างบน กดไปที่ตั้งค่าครับ นะฮะ แล้วไปที่ การตั้งค่าเว็บไซต์นะฮะ คือตรงนี้ เขาจะบอกว่าเราดูอะไรมาบ้างก็คืออันที่เราดูนะฮะ กดไปที่เว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ นี่เต็มเลยเว็บไซต์เก่าๆที่เราดูนะ ตรงนี้นะฮะ ไม่น่าเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะแหลกนะครับกระตุกมากเลย กดเข้าไปปุ๊บ มาที่คำว่าล้างข้อมูลและรีเซ็ตนะฮะกดเข้าไป แล้วกดคำว่าล้างข้อมูลและรีเซ็ตนะ ลบทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะทำไปเรื่อยๆเลย กดเข้าไปนะ กดคำว่าล้างข้อมูลและรีเซ็ต ทำจนกว่าจะหมดนะครับ แล้วก็กดลูกศรออกไปนะ แล้วก็ไปหาดูว่ามีที่ไหนมีลบแคชบ้างนะ มีหลายที่นะฮะ มีหลายที่เลยนะ หลายที่เลย บางที แคชที่เกมก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้สอนคลิปหน้านะฮะจะบอกคลิปหน้าสอนคลิปหน้า วันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับไป Google Chrome นะฮะ Google Chrome ให้3ขีดข้างบนขวามือนะกดไปเลย ไปที่ตั้งค่า จากนั้นไปที่ ตั้งค่าเว็บไซต์นะครับเหมือนเดิมที่ผมบอกครั้งแรกนะฮะ นี่นะครับกดเข้าไปนะ เข้าไปแล้วข้างล่างล้างข้อมูลและรีเซ็ต จากนั้น ก็ทำแบบนี้เรื่อยๆครับจนกว่าจะหมด เว็บไซต์ที่เราดูนะ ขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากช่องด้วยนะฮะขอบคุณคน ดูเก่าและใหม่นะครับคนที่ติดตามมาเรื่อยนะครับขอบคุณนะฮะ ตอนนี้ผมลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับ ขอบคุณนะครับคลิปหน้าอาจจะเป็น Free Fire ก็ได้นะครับขอบคุณนะ